สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Stuart นะครับผมในตำแหน่ง carry นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank con ประมาณ 30 ดาวนะครับโอเคไปลุยกันเลยเนาะฝั่งเราฮีโร่ค่อนข้างโอเคนะดูไม่แย่นะครับผม ได้อยู่นะผมว่าไม่แย่นะ ฝั่งตรงข้ามนี่อิกกี้ตัวเดียวผมไม่ค่อยกลัวนะ น่าจะกลัวอยู่ตัวเดียวก็น่าจะแพนด้าแหละล้วงเราค่อนข้างถึงตัวอยู่ แต่หยานต้นเกมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ เช็คก็เลยโอเคตีรีอยู่นู่นเนาะ ไปเราก็ฟาร์มไปก่อน เหมือนจะมีประเด็นกันนะครับผม แต่ว่าบัฟก็ยังไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวผมแนะนำนะ ผมแนะนำเลยนะเมดแม่งไม่มาวะ โอ้โหเสียหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวก่อนเอ้าซิลเป็นเมดเหรอเอ้า อะไรกันครับเนี่ยโหล ผมว่าไม่ใช่แล้ววัยรุ่น โอเคสี่พอดีนะ แต่ว่าตีลิน่าจะเห็นละ ผมก็จะเวลสี่นะเดี๋ยวค่อยเล่นก่อนนะครับ โอเคอันติได้ละ ยัดหน้าเลยแล้วกันเนาะ ได้ต่อปะ ไม่ได้ต่ออ่ะเสียดายจัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาเลือดนิดนึงนะ อันติจะมาละว่าน่าจะเล่นต่อได้วะดูทรง ไม่โดนไม่โดนค่อยๆเล่นก่อนนะครับเดี๋ยวเคลียร์ wave ล่างก่อน แก๊กจะสี่ละเดี๋ยวรอแก๊กสี่ก่อนก็ได้เนาะ ผมมีฟิกพร้อมนะเล่นได้นะครับ เฮ้ยเหมือนเพื่อนเฮ้ยเหมือนจะเล่นวะได้นะผมว่า เรียบร้อย ยัดหัวไปหนึ่งที วิ่งกลับเลนนิดนึงนะครับ เฮ้ยแต่แพนด้าเข้าวะ โอ้โหเซเนียลโดดด้วยนะ พังมะนะตรงนั้นนะ หมดแล้วผมไม่ได้ไปวะมาเคลียร์ล่างนะ เรียบร้อย เรียบร้อยโหแก๊กเล่นดีจัดๆนะ เจอเสือปืนไวซะไอ้หนุ่ม เฮ้ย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  อุ้ย ไปดีกว่าเจอกัน แล้วซิลมาด้วย อ้าว เอาดิเอาดิเอาดิแล้วผมตึงนะแล้วผมตึงนะ อ้าววัดเวทหรือเปล่า เอาดิวัดเวทหรือเปล่า เอาดิวัดเวทหรือเปล่าวัดเวทหรือเปล่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเอาหรือเปล่า เฮ้ยเอ้ยอยู่ดีๆก็ล้มแล้วน่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้ย เอาแล้วสจวตสิงปืนไวนะเพื่อนๆเดี๋ยวบันเทิงแน่ๆล่ะ โอ้หนีไปนู่นละ ห่ำเอ้ย ได้ล่างไหมเนี่ย ผมว่าได้ล่างนะโอ้คุ้มเลยได้ล่างด้วยนะครับ แต่เซลเนี่ยไม่ไปเหรอ อุ้ยชิบหายละชิบหายละ นี่ยิงอันหน้าไปหนึ่งทีผมถอยนิดหนึ่งครับไม่ไหววะ เฮ้ยหรือว่าไหวยังไงเคลียร์ก่อนแล้วกันเนาะ กลับก่อนก็ได้นะครับไม่ไหวเนาะไม่ไหวก็ถอยก่อน แล้วเราแม่งมาตึงได้ไง แล้วเราแม่งแบบ AI ยิงอย่างเดียวเลยนะเกินไปปะ โอเคลุยกันต่อนะครับผม อุ้ยผมโดนผมโดน ผมโดนนะผมว่า ลำบากใจนะตอนนี้ รอนิดนึงเฮ้ยแต่ล่างน่าจะเล่นได้นะผมว่า อ้าวได้บัฟด้วยโอ้หวานฉ่ำนะ เฮ้ยตีลิผมว่าตีลิน่าจะได้วะ ชิหายละชิหายละผมมอบแล้วป้าเพื่อน โอ้โหไม่เอาจริงไม่น่าฟิกน่าจะมอบเลยนะครับ อุ้ยแต่ว่าเอ้ยเสียบนนั้นนะเอาจริง ถ้าผมได้กลางถ้าได้กลางก็คุ้มได้กลางก็คุ้มเอาจริงได้กลางก็คุ้ม โอ้แต่ละเอาแต่เสียก็เยอะจัดนะข้างล่างเฮ้ย ต่อได้นะเนี่ย เรียบร้อยอ้าวเฮ้ยแพนด้ายังไงอะเราอะ อ้าวล่วงดิ เอาล้มเลย อ้าวเรียบร้อยล่วงอะดิอย่างเงี้ย เอาบนโดนวะหนักด้วยนะ ประเด็นคือโดนหนักด้วยนะครับ ถ้าแก๊กได้ดึงไหม ปึ๊บ เรียบร้อยโอ้โหแก๊กเล่นดีจัดๆเลยนะ เฮ้ยผมว่าได้อยู่ นี่ยิงเปิดไปหนึ่งทีหนึ่งลูกแล้วกันเนาะ โอเคได้อยู่ไม่แย่เท่าไหร่ เปิดหัวเลยกัน เอาดิเอาดิแล้วผมตึงด้วยไง อ่ะแล้วผมไม่ตายอ่ะแล้วผมยิงฟรีอ่ะ อาติจะมาแล้วนะครับผมมีฟิกด้วยนะตอนนี้ เฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นเอางี้ล่ะ เอางี้ล่ะเฮ้ยเอางี้ล่ะ มีอะไรค่อยๆเล่นนะครับผมเราจะใส่สุดอย่างเดียวไม่ได้นะผมว่า โหแล้วเกมนี้จบเร็วก็ดีนะครับผม หวานช่ำหวานช่ำเนาะ เนี่ยฝ่าสโลแล้วนะต่อไปน่าจะออกเป็น ดาบแดงนะครับ โหแล้วเงินผมหนาจัดนะตอนเนี้ย หวานหวานเลยวะ เฮ้ยแต่ล่างโดนหนักนะผมว่า โหล่างโดนหนักจัด เอาดิเอาดิเอาปะล่ะ เอาปะล่ะต่อได้นะผมว่า ต่อได้นะ ยีน่ารับให้นะครับสวยอยู่แต่ตายเลย ดิเอาได้ป้อมด้วยนะเอาเฮ้ยเอาปะล่ะ เอาหัวแตกเอา โอ้นิดเดียวนิดเดียวจริง เฮ้ยจบเลยปะเนี่ย เกินไปวัยรุ่นเอาจบเลยงั้นล่ะฮัลโหล ชิบหายละโอ้โห นี่มันช็อตโยนนี่หว่าเพื่อนๆโอ้ยหวานฉ่ำเลยนะ ช็อตโยนปะเนี่ยอะไรครับเนี่ยฮัลโหล เคลียร์บนได้ไหมอะ ผมยื้ออยู่โอ้โหแล้วไม่ได้วะ ยังไงซิลเข้าได้หรือเปล่าตัวหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บเอาคิวเลนเอายังไงเอ้ยหมดแล้วเนี่ยผมว่าจบได้ เอาหมดปะหมดปะหวานตุยหวานตุย เอาหวานตุยเลยหวานตุย เอาโอเคซิลไล่เอ้ยซิลเล่นโอเคนะผมว่ายีน่ามาดักนะครับ ได้อยู่ สวยเอ้ยจบได้เลยนะจบได้เนี่ย ผมว่าไหวชิวไหวชิวจบได้เนาะ หรือเปล่าวะ จบได้จบได้นะครับผม สวยนะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับสัตว์จัวนะจริงๆมีช็อตพลาดประมาณ 2-3 ช็อตเลยนะครับช็อตโยนก็ว่าได้เนาะไม่ยอมกลับนะ สดไปหน่อยนะเพื่อนๆโหแต่ถ้าสัตว์จัวนี่ได้ยิงนี่ค่อนข้าง OP นะสำหรับ carry ตัวนี้นะครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย